สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมก็กลับมากับผมนะฮะ MewkubSXZ ครั้งนะฮะ แล้วก็นี้ก็คนเดิมครับ ใครครับเนี่ย
เอ็นเอ็นเอ็
ใครครับเนี่ย
น
ใครครับเนี่ย บังคับเรืออยู่ ใครครับเนี่ย
<laughs>
ใครครับ เฮ้ย
LK Gamer
มึงเป็นใบอ๋อครับ อันนี้ก็เป็น part 2ของการผจญภัยโลกใต้น้ำใช่ไหมครับเนี่ย
เพื่อ ใช่ เอ้ยไป save กันก่อนไหม
โอเค อันนี้ก็คือชั้นใต้ดินนะฮะชั้นใต้ดินของ
save ก่อน save ก่อน
ไหนอะ ไม่ทำไมนอนไม่อ๋อเฮ้ยจะ
หรือว่าไปกินก่อนแล้วจริงๆอ่ะ
คำนี้มันไม่ควรเหมาะแก่กับเด็กนะครับ
ไป
ไป ในกล่องมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรใช่ไหม
มีอะไรเพิ่งสร้างเรือเสร็จ
อันนี้ก็โถฉี่นะครับ
โอ้สบาย
อันนี้ก็ที่นั่งอ่านหนังสือเล่น อันนี้ห้องกัปตันเรือ
อันนี้ก็อะไรของถึง
ห้องกัปตันเรือ โอเคไปเดินไปใต้น้ำกันเถอะ
ไปนะ
ไหนคุณอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ
นี่
นี่เรือแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
ใส่แล้วเข้าไปอ๋อธนู โอเคครับ เสียงอาจจะเบานิดนึงนะฮะ ขออภัย เฮ้ย ออกซิเจนวัด ออกซิเจนวัด โอเค แล้วมันก็ตกเรือ
เออว่ะเดี๋ยว
โอ้ ฟิน
ครับเวลาของข่าวกีฬา
เย้ ตุกแกกิฟอะไรให้อ่ะ อยู่ใต้น้ำได้เหรอ
ยาใต้น้ำ
ขอด้วย ขอด้วยดิ
ให้แกไปแล้ว
ไหนวะ อ๋อ ขอบคุณ
4คุณอดิศรปริญญาครับ
โอเค นะครับ โอเค เซิร์ฟเวอร์นี้จะไม่ทำการเปิดให้เล่นนะฮะ วันหลังจากจะเป็นโคโลนะฮะ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของคุณทีเขานะครับ ใช่ไหมครับ
เชียร์ฟุตบอลโลก 2014วันนี้จะ
มั้งนะ
โอเค
โอ้เดี๋ยวไปหาอาหารก่อน
สมัย
ไหนอะ
นั่นไง
อ๋อ
อิตาลีนั่นเองครับ
ไม่
อาหารใต้น้ำ <laughs> โอเค ถือดาบ diamond มาพร้อมแล้ว มึงตาย มีคนพรมยานครับ ทำไมแม่งตบ
อันนี้ปืน
ปลาหมึก ปลาหมึกกรอบไม่คือ
อุ้ย ปลาหมึกครับ
4สมัยในครั้งนี้อิตาลีก็ เช่นเดียวกันครับ ในยุคนี้นะครับคุมทีมโดยเชซาเล่ฟันเดลี่นะครับหลังจากที่
มึง fuck you
ล้มเหลวนะครับล้มเหลวในการที่จะป้องกันแชมป์ฟุตบอลโลกให้ได้นะครับก็เลยทำให้
ยาขึ้นไปบนน้ำ
เฮ้ยทำไมแม่งตบไม่ได้วะ
มีการเปลี่ยน
ฮะ งง โอเค มากันต่อครับ
อิตาลีในรอบนี้ยังอยู่ใน
ทำอะไรเนี่ยเอ้ย หัวใครอะ
มีคู่แข่งที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ
ชื่อ เฮ้ย ต้องทำให้
ทำไมตกแกไม่ได้วะ
เรียอัลเบเนีย ด้วย
โอเค
นี่เนี่ยเสมอ4นัดในรอบคัดเลือกนะครับ
ขออภัยเสียงเข้านิดนึงนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย โอ๊ย เปิด PVP เหรอ มา
เฮ้ยเอ้ยทำไมเราตกแกไม่ได้วะ
เขาไป survival อยู่นะ
เราตกแกไม่ได้อ่ะ
จุดจุดจุด <laughs> ผมไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับเนี่ย
ทันนะครับ
ฮะ
ผู้สาวตัวก็คือแจนลูจิ
โหเจอ
ไม่ได้อยู่ใช่ไหม
ศูนย์หน้ามาริโอบาโลเตลลี่นะครับถือว่าเป็นตัวแสบนะและเป็นศูนย์หน้าที่
อะไรอะไรอะไร
อย่างยิ่งนะแดนกลางครับ
อะไรครับ
อันเดีย นะครับ
แกลองกดตัว E ดิ
ที่นาโปลีนะครับอันเดโล
แกมีน้ำยาอะไรบ้างเนี่ย
น้ำยาไม่มีมีแต่น้ำยาในทักษะความมืดในวิชั่นอะ
ทีมนะครับทั้งปีโลและนี่ครับมาเซลลี่
อืม
ที่เขาบอกว่าแพ้จริงๆนะตามดูนะครับว่าอิตาลีจะเป็นอย่างไรบ้างความตาย
ได้ไง โอเคครับดูเหมือนว่าคุณทีเขาจะต่อยไม่ได้นะครับแต่ผมก็ตบเขาได้นะครับมันเป็นหำอะไรไม่รู้
ลองตบดิ
นะ
ลองตบดิ
เฮ้ยตบไม่ได้แล้วอ่ะ PVP off PVP off ทำเพื่อ
ว่าไม่ต้องตบ เฮ้ยเดี๋ยว
ทีมนี้ครับ
ขอเซตตรงนี้ไว้ก่อนว่าเป็นเรือดำน้ำ
ผู้ชมน่าจะพอใจแล้วครับว่าเป็นทีมไหนส่วนตัวผมเอง
พอย
คิดว่าอังกฤษ
โอเคครับ ต้องตัดไมค์ไป
ไปยังความเคลื่อนไหวฟุตบอลโลก
โอเคนี่ไงต่ออันนี้กดธนู
อย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวมันหมด
โอเคครับคงจะรีวิวใช่ไหม โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับคงต้อง ลาไปก่อนนะครับ
ทำไมอัด
สวัสดีครับ
แป๊บเดียวอ่ะ
อ่ะอัดเป็น10 นาทีได้ปะล่ะ
เพื่อ
ตอนนี้ได้ประมาณกี่นาทีเนี่ย2-3 นาทีนะครับ
นี่เรือดำน้ำบ้านคุณเหรอเนี่ย
เฮ้ยจะ
อย่าเพิ่ง
โอเคครับคงจะคลิปจะจบเพียงเท่านี้นะฮะรอคนทีกัน คนทีครับ bye bye ครับ bye ครับที bye bye ครับ
บาย โอ้